ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้ยตัวนี้ก็เย็นน่ะ โอ้ยตัวนี้ก็เย็นน่ะโอ้ยตัวนี้ก็ล่ำ
เฮ้ยคุณเขาขายแค่2ตัวนี้ครับ
โอ้ยสองตัวเหรอฉันเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ถ้าคุณเลือกไม่ถูกผมบอกเลยนะคุณยืนตรงนี้มาชั่วโมงกว่าแล้วผมเลือกให้เอาไหมครับ
เลือกให้เหรอ
เอาไป2ตัวเลย
เฮ้ยสองตัวเหรอเฮ้ยทำไมเรื่องแค่นี้ฉันคิดไม่ได้อ่ะงั้นก็เอาสองตัวเลย
โอเคครับจัดไป
ไม่ได้
เรื่องมา
ฉันต้องได้พัดลมฮาตาริ1ตัว
ว้าวว้าวว้าว เอาวีวี
จ๋า
ไม่เจอกันนานนมโตเป็นกองเลยนะ
เว้นวรรคให้มันถูกหน่อยสิ
อ๋อ ไม่เจอกันนานนมโตเป็นกองเลยนะทำมาเหรอ
ฉันไม่ได้ทำแต่หมอทำ ล้อเล่นของจริงจ้านี่เนทหายไปไหนมาตั้งนานนะฮะ
อาจารย์ ฮะ โอ้ยฉันก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะเซ
เฮ้ยดีจังเลยอะรักเด็กได้เป็นนางสาวไทยได้เป็นนางงาม
มง18ต้องมาแล้วล่ะ
18 โมงนั้นมิจฉาชีพแล้วเธอไม่ดีไม่ดีอุ้ยนี่
อ๋อเหรอ เออ ฮะ
ว่าแต่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะสนุกไหม
ก็สนุกนะแกเล่านิทานที่เขาชอบให้ฟังนะก็ง่ายๆ
อุ้ยจริงดิแล้วนี่แกเล่าเรื่องอะไรอะ
หนูน้อยหมวกแดงไงเรื่องโปรดเขานะเล่าแป๊บเดียวหลับสนิท
ลูกหลานหลับ
ฉันหลับนี่แหละ แล้วตอนนี้หลานหายไปไหนไม่รู้ค่ะแกไปช่วยตามหาหน่อยสิ
ฉันไม่ว่างอ่ะฉันจะมาซื้อพัดลมฮาตาริ18 นิ้วจ้า
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
เอา
หนูเล็กกะกาปะเนี่ย
นี่ ฉันก็จะซื้อพัดลมฮาตาริ18 นิ้วเหมือนกัน
งั้นดีเธอเอาสีฟ้าไปฉันเอาสีส้ม
เฮ้ยวีวี
ทำไม
ทำไมอย่างนั้นอ่ะฮะแกเอาสีส้มฉันเอาสีฟ้า
นะฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเอาสีส้มเธอเอาสีฟ้า
เฮ้ยคุณเอาสีฟ้าคุณเอาสีส้มเดี๋ยวผมแถมสีน้ำเงินให้
เอ๊ะตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้
โอ้แล้วมันเย็นไหมคะ
นี่ อ๋อน้อยกว่าฮาตาริหน่อยนึง แต่ดีเหมือนกัน
รุ่นนี้ไม่มีใบพัด
เหรอ อ๋อมีแต่แกนเหรอ
เอาตายแล้วคุณไปตลกกันแล้วนี่สรุปซื้อไหมเนี่ย
เอ้า
เอา